เหรียญเม็ดแตงลงยาเคลือบเรซินหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ รุ่นนี้เป็นการจัดสร้างเพื่อเฉลิมฉลองและบูรณะปฏิสังขรณ์วัดช้างให้ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทวดครึ่งองค์นะฮะ ส่วนด้านบนก็จะมีตัวอักษรว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนพระอาจารย์ทิมครึ่งองค์ พิธีพุทธาภิเษกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่วัดช้างให้นะครับ โดยมีพระเกจิที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นร่วมพิธีปลุกเสก เช่น หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์ หลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะ พระอาจารย์นองวัดสายขาว เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดรุ่นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พุทธคุณโดดเด่นในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่เดินทางไกลหรือทำงานในพื้นที่เสี่ยง และยังป้องกันภัยจากอันตราย ไม่ว่าจะเป็นภัยจากธรรมชาติหรือศัตรู มีเมตตามหานิยม เสริมเสน่ห์และความนิยมชมชอบอีกด้วยนะครับ ผมเปิดแบ่งให้บูชานะครับ ใครสนใจก็สามารถ ทักเข้ามาได้นะครับ ทาง ไอ ดี บ้านเขียวที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ